So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวรถ Gemera กับตัว Jesko ที่เป็นรถ hypercar ของ Koenigsegg นะครับและวันนี้เองนะครับมันก็ได้มีการหลุดมาแล้วนะครับว่าตัวรถมีรูปร่างลักษณะประมาณไหนตอนใช้จริงใน map นะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้เองก็จะเป็นดาเซียรุ่น Gemera และบอกได้ถึงเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะ เสียงนี่ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับดาเซีย แต่ถามว่าส่วนตัวแล้วผมชอบใช้อะไรมากกว่า ผมว่าผมชอบใช้ตัวเทสลามากกว่านะครับ เนื่องจากว่าเสียงมันค่อนข้างเงียบอะแล้วพอมันเงียบแล้วแบบ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เงียบสำหรับคนอื่นนะฮะ แต่มันเงียบสำหรับเราทำให้เราแบบได้ยินเสียงคนอื่นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ผมว่ามันดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดเอาความเท่นะครับ เนี่ยแหละ Gemera แต่เหมือนจะบั๊กอยู่นะ มันก็เลยนั่งตรงกลางนะฮะ เหมือนจะบั๊กอยู่ แต่จริงๆมันเป็นรถ4ที่นั่งนะครับ ก็คือดาเซียนั่นแหละ บอกเลยว่าภายในก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ถือว่าดูดีเลย ไม่รู้ว่าจะปรับแต่งเพิ่มอะไรยังไงหรือเปล่าตอนที่เข้ามาจริงๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นตัวดาเซียที่เท่มาก เท่มากจริงๆ แล้วมันดูใหญ่กว่าปกติด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการเปลี่ยน skin ของรถไม่ได้ช่วยทำให้มัน ยิงยากขึ้นหรือยิงง่ายขึ้นนะฮะ hitbox เหมือนเดิมแค่รูปร่างอาจจะดูเปลี่ยนไปจนทำให้แบบว่าเรามองไม่เห็นนะฮะว่ากระจกจริงๆมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ตัว Rainbow หรือตัวสีรุ้งเองดูสวยกว่าที่คิดนะ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ใช่ครับ ส่วนตัวแล้วถือว่าผมชอบนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมชอบสีม่วง และมันไม่ใช่แบบว่าไล่สีจากท้ายไปหลังอะเนี่ยขนาดซ้ายขวาเนี่ยยังไม่เหมือนกันเลยฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนตัวผมชอบนะ แค่คันขาวจริงๆก็ดูดีแล้วนะ มันดูคลาสสิกอะ Gemera ใช้ได้ใช้ได้ แต่ไม่รู้ว่าในเกมจริงๆตอนใช้จริงมันจะเสียงดังแบบบูว่าอะไรหรือเปล่านะฮะ และถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของตัว Jesko บอกเลยว่าโคตรสวย สวยมาก สวยแบบสวยจริง อันนี้คือตัวดำนะ แค่ตัวดำก็สวยมาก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 อยู่แล้วนะฮะ ดูดิ เสียงนี่คือแบบสุดจัดอะบอกเลยโคตรชอบ สวยนะ แค่แบบไอตัววิงด้านหลังก็สวย คือ ไม่รู้สิ มันเป็นวิงที่ค่อนข้างสวยอะฮะ ผมชอบนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลยวิงแบบเนี้ย โอ้โห ใช้ได้เลยอะคือแบบ อย่างดี ดีจริง ชอบมาก และนี่เองก็จะเป็นทางด้านของคันรุ้งนะครับ มีล้อสีทองเหมือนกันนะ เอาอะ แต่บอกไว้ก่อนมันเป็นคนละรุ้งกับตัวแมคลาเรนนะฮะ แมคลาเรนมันเป็นฟลูออเรสเซนต์นะฮะ มันเป็นคนละรุ้งกันเลย อันนี้เป็น rainbow ไปเลยนะฮะ ก็จะเป็นคนละโทนกันเลยนะ และนี่เองก็จะเป็นคันขาวนะครับ แต่คันขาวดูสวย ผมว่าสวย ขาวกับดำนี่สวยคนละแบบนะ ดำนี่คือแบบดุไปเลย ขาวนี่คือออกสไตล์แบบรถแข่งอะ และ rainbow ก็ออกสไตล์แบบเกมนั่นแหละ ใช่ ออกนอกลู่นอกทางไปเลย ก็จะมีรถอยู่ 6 คันด้วยกันนะครับ ขาวดำ Gemera ตัว Jesko ขาวดำเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวระดับ Legendary นะครับ และสำหรับสีแดงก็ Mythic นะครับ หรือระดับแดงนั่นแหละ อีก 2 คันก็คือตัวสีรุ้งนั่นเอง ซึ่งตัวรถขาวดำทั้ง 2 คันนะครับ ก็จะมีเพลงเฉพาะของมันนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านข้างนะครับ Vehicle Music นะ แต่สำหรับตัวสีรุ้งเองก็จะเหมือนตัว McLaren รุ้งนะครับ ก็จะมีเพลงเหมือนกัน มี Spawn Island Airdrop แล้วก็มี Parachute หรือก็คือตอนโดดนั่นเองนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านข้างเลย ก็โดยเองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ช่วยในการตัดสินใจนะครับว่าจะเอาตัวคันไหนดีหรือควรเตรียมตังค์ไว้เท่าไหร่ ซึ่งตัวรถ Koenigsegg นี้นะครับจะมาในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ น่าจะมาย้ำว่าไม่ 100%แต่ค่อนข้างชัวร์นะครับว่าจะมาในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้